มาประเด็นแรกเลยดีกว่านะคะ เรื่องช้อปปิ้งยังไงยังไงสาวโสดยังไงเฮ้ยไม่ใช่ช้อปปิ้งสิ
ค่ะ สาวโสดตอนนี้ <laughs> เขาต้องซื้อของถูกแล้วถูกแล้ว
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ต้องช้อปปิ้งซื้อของเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยนะคะโดยเฉพาะสาวโสดอย่างที่พี่ย่าพูด
เออถูก
ครับ
สาวโสดเนี่ยกำลังวุ่นวายหาซื้อของคือช้อปปิ้งของพวกนี้เนี่ยนะคะก็คือดอกไม้สดธูปเทียนอยู่ทางด้านข้างอ้นนะคะน้ำขนมไหว้พระจันทร์ผลไม้กระดาษเงินกระดาษทองและที่เก๋สุดเลยก็คือน้ำหอมแล้วก็แป้ง
ใช่ อืม ใช่
อ่า
สาเหตุที่สาวโสดเนี่ยแห่ซื้อของไหว้พวกนี้เนี่ยเพราะว่าดรเอเลเฟน
ดรเอเลเฟนใครหมอช้าง
หมอช้างพี่ช้
โอ้โห
yes
าง
แหมแล้วก็นึกว่าอะไร
พี่ช้างอาจารย์ทศพรศรีตุลาเนี่ยเขาได้โพสต์ข้อความใน
ครับ
IG บอกว่าวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
นอกจากจะเป็นวันไหว้พระจันทร์แล้วยังตรงกับวันเทพเจ้าแห่งความรักผู้ผูกด้ายแดงให้คู่รักได้พบกัน
อือหือ
โอ้โหย
อื ม
เพราะฉะนั้นสาวโสดเนี่ยก็ต้องเตรียมหาของที่อ้นบอกไปก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะเพื่อไหว้ขอพรเรื่องความรักความมีเสน่ห์ความเมตตาและเรื่องหน้าที่การงาน
อืม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีไหว้กันดีกว่านะคะหมอช้างบอกว่าให้เริ่มไหว้ตั้งแต่หัวค่ำ
เออ ครับ
ค่ะ
หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะแล้วก็ให้เริ่มจากการจุดธูปก่อนจริงๆแล้วจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยทำได้หมด
ครับ
จ้ะ
อ่า
นะคะแล้วอธิษฐานพอธูปใกล้หมดเมื่อไหร่เนี่ยให้ลาของไหว้มาทานแล้วเอาน้ำเนี่ยมาพรมที่ศีรษะและใบหน้าและที่เป็นไฮไลท์นะคะก็คือว่าหลังจากที่ไหว้เสร็จแล้วเนี่ยให้เอาแป้งแล้วก็น้ำหอมเนี่ยมาใช้เพื่อให้คนรักเนี่ยรักแล้วก็เมตตา
วันอาทิตย์บอกเลยนะต้องเตรียมของเลยนะเพราะว่าผมเนี่ยจะไปไหว้พระจันทร์เลยนะครับผมเพราะ
เพราะ
ค่ะ
ว่าน้องคุณเนี่ยจะได้รัก
ใช่ เพราะฉะนั้น
เป็นสิริมงคล
เมื่อกี้ที่พี่ย่าบอกว่าของไหว้ก็ต้องทานใช่ไหมคะ
ใช
ครับ
่
แป้งน้ำหอมก็ต้องใช้เพราะฉะนั้น้แป้งเนี่ยต้องเลือกให้ถูกกับหน้าไม่งั้นทาไปทามาวอกหน้าลอยอย่างนี้ไม่ได้
ต้องเอามาใช ไม่งั้นเดี๋ยววอก ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเลือกไว้ก่อน
คือคงทาแค่แป๊บเดียวแหละมั้งใช่ไหม
ต้องเลือกให้ถูกกับใบหน้าเราด้วย
เออ
ใช่ค่ะอ่ะก็สำหรับใครนะที่อยากที่จะให้คนรักให้คนเมตตาก็ลองไปทำกันดูนะคะ
สีอ่ะ
ใช่
โอ๊ยทำไมผมรู้สึก
เอ้า จบแล้วเอ้าคลิปจบแล้ว
เอ้า
เอาจะไม่ได้ดูเลย
ทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ
อ้าวหนูยังไม่ได้ดู
ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเลย
ตรงนี้นะคะ